วันนี้นะคะลูกเกดมีขนมที่ทำง่ายๆนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า scone blueberries ค่ะ และเมนูนี้นะคะยังได้ประโยชน์จากผลบลูเบอรี่อบแห้งอีกด้วยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะร่อนของแห้งทั้งหมดเข้าด้วยกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เนยเย็นนะคะ ใช้มือนะคะ ถูให้กลายเป็นเม็ดทรายร่วนๆค่ะ ใส่นมสดเย็นลงไปนะคะ ไข่ไก่ทั้งฟองค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้นะคะ blueberries แห้งค่ะ แล้วก็คลึงให้มีความสูงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วใช้คัตเตอร์วงกลมนะคะ กดให้เป็นรูปวงกลมค่ะ จะทาไข่ไก่นะคะ เพื่อทำให้ขนมเนี้ยค่ะ เมื่ออบสุกแล้วอ่ะ มีสีเหลืองทองสวยงามน่ารับประทานค่ะ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา ประมาณ สิบสาม นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูขนม scone blueberries ค่ะ เรายังจะได้ประโยชน์จากบลูเบอรี่อบแห้งด้วยค่ะ บลูเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ และยังมีวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาเหมาะสำหรับคนยุคนี้ที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานค่ะ
ผลิตภัณฑ์ Heritage Healthy Food Happy Life อาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุข